สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างของปากกานะคะที่เตรียมจะส่งมาฝากกันนะคะก็ในคลิปนี้จะมีทั้ง Pentel Cross Parker นะคะรวมไปจนถึง Artifact แล้วก็ Rotring นะคะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะอย่างตัวด้ามตรงกลางตรงนี้นะคะเป็นสีเงินอะไหล่สีทองแบบนี้นะคะเป็นปากกาแบรนด์ Cross นะคะแบบนี้เลยนะคะ Cross Made in ยู เอส เอ ก็สามารถที่จะทำชื่อลงไปได้นะคะ แล้วเราก็ตัวนี้จะเป็นตัวสีเงินเงานะคะ อะไหล่สีทอง ตัวนี้เป็น Cross Century เวลาใส่ชื่อก็จะประมาณนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัว Parker ไอ เอ็ม นะคะ ก็มีทั้งที่เป็นลูกลื่นแล้วก็ตัว Rollerball นะคะ ตัวนี้ลูกลื่นจะเป็นตัวด้ามกด ก็สีที่นำมาให้ชมจะเป็นตัวด้ามสีดำอะไหล่สีทองนะคะ อันนี้ก็ทำถวายทางวัดครูบาอาจารย์นะคะ ก็สามารถที่จะทำชื่อแบบนี้ได้เลย โอเค ลูกลื่นนะคะ ถ้าเกิดเป็นตัว Rollerball นะคะ ก็จะเป็นลักษณะทรงเปิดปลอกแบบนี้ ตัวนี้เป็นสี matte blue นะคะ อะไหล่สีเงิน ก็ทำถวายครูบาอาจารย์เช่นเดียวกัน นี้เราสามารถที่จะใส่เป็นชื่อวัดชื่อพระอาจารย์นะคะ ภาษาไทยภาษาอังกฤษได้ ตัวถัดมานะคะจะเป็นตัว Parker ไอ อ่า Parker Jotter นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Jotter Stainless สีเงินอะไหล่สีด้าม Jotter เนี่ยจะเป็นตัวด้ามสีเงินนะคะ อะไหล่สีทองแบบนี้ โอเค เวลาเราทำชื่อนะคะ ก็จะได้ลักษณะสีออกมาประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ Parker แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว Artifact นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวด้าม แบรนด์ Artifact นะคะ ชื่อ Metallica นะคะ เป็นสีกาไฟ สวยงาม นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวดินสอ Rotring นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Rotring แปดร้อย plus นะคะ สีดำ หัวนะคะ ตัวหัวดินสออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด อ่า ก็ที่แหนบจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มชื่อลงไปได้ สวยงาม ตัวนี้นะคะ รุ่น แปดร้อย plus เนี่ย เวลาที่หมุนออกมานะคะ เราจะเก็บหัวดินสอได้ด้วย ตัวนี้เป็นตัวรุ่นท็อปของตัว Rotring เลยนะคะ ตัวด้ามจับก็สวยงามมากนะคะ แล้วก็เป็นทรงเหลี่ยม สามารถที่จะมีฟังก์ชันที่เป็นหัว stylus ด้วย ถัดมาก็จะเป็นตัว Pentel นะคะ ตัวนี้ก็ทำถวายพระอาจารย์เช่นเดียวกันนะคะ ก็เลือกออกมามีสองสีนะคะ ที่เป็นตัวอะไหล่สีเงินแล้วก็อะไหล่สี rose gold นะคะ เป็น Pentel หมึกเจลนะคะ ตัวนี้สวยงาม ก็สามารถที่จะทำชื่อออกมาได้ประมาณนี้เลยนะคะ น้ำหมึกนะคะ เป็นตัวหมึกเจลแบบนี้ เวลาที่เราเปลี่ยนหมึกเราก็สามารถที่จะหมุนตรงนี้ได้นะคะ โอเค ตัวนี้จะมาเป็นตัวหมึกนะคะ แถมมาเป็นหมึกเจลสีน้ำเงิน ศูนย์จุดเจ็ด Made in Japan สวยงาม โอเค นะคะ ตัวนี้ ประมาณนี้นะคะ โอเคก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มีรุ่นมาฝากกันตามนี้เลยนะคะ สำหรับใครที่มองหาของขวัญนะคะ แล้วก็ต้องการทำชื่อให้คนพิเศษนะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ